สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็นที่ดินขนาด สาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา ราคา สี่ล้านสองแสนบาทค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินไม่ต้องถมนะคะ ปรับแค่นิดหน่อยก็สามารถสร้างบ้านกันได้เลยค่ะทุกท่าน พร้อมบ้านหนึ่งหลังด้วยนะคะ พร้อมไม้สักประมาณ สี่สิบ ต้น อยู่ที่ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ห่างจากตำบลเสม็ดไม่ไกลนะคะทุกท่าน อยู่ห่างจากสนามบอลไอโมบาย ห้าจุดสอง กิโลเมตร ห่างจากถนนสี่เลนเส้นหลัก เจ็ดร้อย เมตรค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะแอดไลน์เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ สองช่องทางสำหรับการติดต่อผู้ขายค่ะ แอดมินใส่เบื้องต้นทั้งหมดนี้ไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจด้วยสำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ